เราเดินมามาเรื่อยๆนะจ๊ะมาเจอต้นนี้อีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า ชื่อเรียกคือต้นใต้ใบนะจ๊ะ ขึ้นไปมาเป็นเป็นลำหย่อมเลยจ้ะบ้านเราเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะ ใช้แก้นะจ๊ะช่วยลดไข้สรรพคุณนะ ช่วยลดไข้แก้บวมแก้ปัสสาวะ ขัดแก้นิ่วแก้ปวดฝีโอ้ยสารพัดโรคเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ
ขึ้นตรง
พืชผักสมุนไพรบ้านเรานะขึ้นในซอกซอกหลืบหินนะจ๊ะ นี่เจ๊ถ่ายไปนะฝรั่งเขามองกันเต็มเลยแต่เขาว่าพูดอะไรกับต้นไม้บอก อืม
หาสมุนไพรช่วง
หาสมุนไพรช่วงนี้จ้ะ
ลูกสาวป่วย
เรามาหา สมุนไพรนะจ๊ะเผื่อว่าจะเป็นหมอยาจ้ะช่วงนี้ กำลังดังจากหมอหลวงนะจ๊ะ เออ จ้า
ดูหมอหลวง
จ้าสวัสดีจ้า